ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 26 3 ปีต่อมา ในชีวิตก่อนของจ้าวหมื่นมารและมารดานั้น ไม่ได้มีชะตาพบเจอยอดหญิงงามที่เมืองกงเล็บมังกร แต่เป็นแดนใต้สุด เมืองหางมังกรสะบัดน้ำ ซึ่งเป็นดินแดนที่สวยงามมีเทือกเขาสูงและป่าทึบ เป็นเขตแดนติดกับอาณาจักรดาราแสงอรุณด้านตะวันออกของเมือง ยังเป็นเมืองท่าที่มีผู้คนมากมายเดินทางมาจากหลายอาณาจักร เป็นหนึ่งในเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรเก้ามังกร หากหวังคิดทำการใหญ่ การเริ่มต้นที่เมืองแห่งนี้นับว่าเป็นที่ที่ดีที่สุดที่หนึ่งของทวีปแห่งนี้ และที่เมืองแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งหนึ่งในสามสำนักยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเก้ามังกร สำนักบรรจบฟ้า ที่อยู่ของยอดหญิงงามเมื่อคิดได้ดังนี้ เฉียวเฟิงเพียงแค่รอเวลาเหมาะสม ก่อนทำการเดินก้าวใหม่ที่ใหญ่ขึ้น สู่เมืองหางมังกรสะบัดน้ำ 3 ปีต่อมา ฮ่า ข้าไม่รู้จริงๆว่าทำไมคุณหนูพานรีจึงได้ดีกับสองแม่ลูกนั่นนัก ถึงขนาดให้พวกมันนั่งบนเกี้ยวสวรรค์สั่งที่ค่าใช้จ่ายในการนั่งถึงวันละ10 ก้อนทองเลยนะ เจ้าโง่ ก็เพราะคุณหนูพานรี่ของพวกเรา นางเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาน่ะสิ เห็นแม่ลูกขอทานนั่นก็สงสาร ดูไอ้คนลูกสิ ร่างกายดูได้ที่ไหน ทั้งตัวมีแต่สะเก็ดแผล เนื้อหนังบางส่วนก็มีเลือดและหนองไหลซึมอีก ทั่วร่างต้องมีผ้าพัน หากมองตรงจุดนี้ก็น่าสงสารอยู่มากนะ จะว่าไง ข้าไม่รู้ แต่ข้าล่ะไม่อยากอยู่ใกล้ชิดเจ้าเด็กนั่นเลย ข้ากลัวตัวข้าจะติดโรคประหลาดจากมัน แต่ท่านหมอในหมู่บ้านก็บอกแล้วนี่ เด็กนี่ไม่ได้ป่วยเพราะเป็นโรค แต่เพราะพิษร้ายซึมเข้ากระแสเลือด และชีพจรจึงต้องเป็นแบบนี้ มันไม่ได้ป่วยเป็นโรค แต่เป็นเพราะถูกพิษ แต่ข้าก็ยังกลัวอยู่ดี เหล่าคนติดตามของพาลี่พูดกันอย่างออกรส แต่หารู้ไม่ ผู้มั่งคั่งที่จ่ายเงินค่าเกี้ยวสวรรค์สั่งนั้น หาใช่พานรี่ แต่เป็นเฉียวเฟิง เด็กขอทานที่พวกมันกำลังพูดถึงอยู่นั่นเอง เกี้ยวสวรรค์สั่งเป็นหนึ่งในพาหนะเดินทางไกลของโลกใบนี้ ที่ออกจะมีราคาแพง เพราะมันสร้างโดยยอดช่างฝีมือเท่านั้น นอกจากนั้นระยะเวลาการสร้างก็ยาวนานถึง1 ปี สร้างได้เพียง 2-3 เกี้ยวเท่านั้น แต่เพราะข้อดีของเกี้ยวสวรรค์สั่ง ทำให้ผู้คนปรารถนาได้นั่งมันสักครั้ง แม้ราคาจะแสนแพงในการนั่งแต่ละครั้ง เพราะความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางและความสะดวกสบายอันลือเลื่องของมัน ที่หนึ่งชั่วยามเดินทางได้100 ลี้ ที่นั่งภายในก็กว้างสบายจนหลับนอนได้ ทำให้เดินทางได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุดพัก เพราะใช้พลังในการวิ่งจากหินอัคคี ซึ่งเป็นธาตุพลังระดับต่ำของโลกใบนี้ ซึ่งในการวิ่งของเกี้ยวสวรรค์สั่งแต่ละครั้ง ใช้เจ้าสิ่งนี้จำนวนไม่น้อย ทำให้ค่าเดินทางของมันมีราคาแพง แต่ถึงแบบนั้นเฉียวเฟิงก็ใช้เวลาเดินทางถึงเกือบๆ3วันกว่าจะเดินทางถึงที่หมาย นั่นก็เพราะว่าโลกแห่งนี้เมื่อเทียบกับโลกเดิมของเฉียวเฟิง โลกแห่งนี้มีขนาดใหญ่กว่ามากนับร้อยเท่า มันอาจจะไม่มีเครื่องบินความเร็วสูงหรือรถไฟ แต่สิ่งต่างๆณที่แห่งนี้ก็มีบางสิ่งที่น่าตื่นตะลึง เช่นเกี้ยวสวรรค์สั่งอันนี้เป็นต้น เฉียวเฟิงอยากรู้กลไกการทำงานของมันอยู่บ้าง แต่น่าเสียดายที่จ้าวหมื่นมารไม่มีความรู้ด้านกลไกของโลกนี้ให้มันเลย นอกจากนั้นโลกแห่งนี้ยังมีเรือบินอีกด้วย ซึ่งในเกมเฉียวเฟิงชอบใช้มันเป็นอย่างยิ่ง เพราะโลกที่กว้างใหญ่นี้การเดินทางที่รวดเร็วเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่ง แต่ณโลกแห่งนี้เรือบินก็ถือเป็นของแพงและหายากมากๆ มันมีแต่ในอาณาจักรระดับสูงเพียง5อาณาจักรเท่านั้นที่มีมัน และอาณาจักรเก้ามังกรก็ไม่ได้อยู่ในนั้น แต่ถ้าในดาราจักรที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ เรือบินก็ไม่ถือว่าเป็นของหายาก โลกที่เฉียวเฟิงอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นโลกหลังเขาในเกมที่ตัวเขาเคยเล่นมา เฉียวเฟิงตอนนี้ยิ้มบางเบาคิดถึงความหลัง ศิษย์พี่อีกไม่กี่ชั่วยามจะถึงที่หมายแล้ว ตอน5 ขวบข้าเคยมาที่นี่1ครั้ง ข้ายังพอจำได้อยู่เลยเจ้าค่ะ พาลี่กล่าวต่อหน้าเฉียวเฟิงด้วยใบหน้ายิ้มสดใส ในการเดินทางครั้งนี้เฉียวเฟิงใช้ข้ออ้างขอติดตามคุณหนูพาลี่มาสอบเข้าสำนักบรรจบฟ้า เพื่อเดินทางมายังที่แห่งนี้ก่อนเวลา2 ปีที่ตัวมารดาของมันจะป่วยหนัก เพื่อมาตรวจรักษาโรคของมารดาให้หายก่อน เพราะมีเพียงสำนักแพทย์ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะรักษาอาการของมารดามันให้หายขาดได้ในปัจจุบัน แม้อาณาจักรเก้ามังกรจะไม่มี1 ใน 3หมอเทวดาของโลกใบนี้อยู่ แต่ที่สำนักแพทย์ยิ่งใหญ่แห่งนี้กลับมีผู้ก่อตั้งเป็นศิษย์โดยตรงของ1 ใน 3หมอเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้แม้แต่แพทย์หลวงของอาณาจักรบางครั้งก็ยังต้องเดินทางมาขอคำชี้แนะจากเจ้าตำหนักแห่งสำนักแพทย์ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยราคาที่แสนแพงก็ถือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งในการเข้ารับการรักษา เพราะค่าใช้จ่ายอย่างต่ำก็100ทอง หากจะรักษาโดยตรงกับเจ้าตำหนัก 1ทองโดยศิษย์ในของท่าน 10เงินโดยศิษย์นอกที่ศึกษาศาสตร์การรักษาผ่านเหล่าศิษย์ในอีกที แต่ถึงอย่างนั้นที่สำนักแพทย์ยิ่งใหญ่ก็มีผู้คนมากมายเดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อการรักษาโรคโดยเฉพาะ เฉียวเฟิงพยักหน้าแสดงออกว่าเข้าใจแล้ว จากนั้นพาลี่เอาหน้ามาใกล้ๆเฉียวเฟิง แล้วถามคำถามที่นางสงสัยมาหลายปี ศิษย์พี่ขา เดินทางโดยเกี้ยวสวรรค์สั่งนั้นแพงมาก ท่านจ่ายเงินโดยไม่อิดออด ข้าขอถามตรงๆเลยได้ไหม ในฐานะที่ข้าก็เป็นศิษย์ท่านเจ้าหมื่นมารเทวะเหมือนกัน ศิษย์พี่ท่านมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ เฉียวเฟิงไม่พูดอะไรเพียงยกมือขึ้นเล็กน้อยแล้วชู3นิ้ว พาลี่ทำสีหน้าตกใจเล็กน้อย ศิษย์พี่เป็นเพียงเด็ก12-13 ขวบ กลับมีเงินถึง300ทอง นางตกใจพร้อมอุทานเบาๆ300ทอง มิน่า ท่านถึงกล้าให้ข้าเช่าเกี้ยวสวรรค์สั่งในการเดินทางครั้งนี้ถึง2หลัง เฉียวเฟิงส่ายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธพร้อมทำมือเป็นเลขศูนย์ขยับ2ครั้ง พาลี่ตกใจกว่าเดิม 3,000 ทอง ความรวยระดับนี้มากกว่าตระกูลการค้าบางตระกูลเสียอีก แม้แต่เจ้าเมืองบางคนยังไม่มั่งคั่งถึงพันทองเสียด้วยซ้ำ พาลี่ตกใจยิ่ง ด้านข้างนางคือหลี่กังที่ติดตามมาด้วย ใบหน้าหลี่กังเต็มไปด้วยความสับสนพร้อมถามว่า มันคือกี่เงิน หลี่กังนั้นไม่เก่งคำนวณ แต่ถึงแบบนั้นเฉียวเฟิงก็พอใจที่จะให้หลี่กังติดตามมาด้วย เพราะความซื่อสัตย์และไว้ใจได้ หากตัวมันพูดหนึ่ง หลี่กังจะไม่มีทางพูดสอง เฉียวเฟิงเคยทดสอบความอดทนของหลี่กัง ให้ยืนรอที่แม่น้ำ บอกว่าถ้าตัวมันไม่กลับมาให้รออยู่ที่นี่ตลอด เฉียวเฟิงเปลี่ยนมุมนั่งเฝ้าดูผ่านไป2วัน หลี่กังไม่ไปไหนซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ยิ่ง เป็นที่พอใจของเฉียวเฟิงนัก จุดอ่อนเล็กน้อยคือหลี่กังขาดความฉลาดทันคนอย่างน่าใจหาย พาลี่หยิบกระดาษพู่กันเขียนจำนวนทอง แปลงเป็นก้อนเหรียญเงิน คราวนี้หลี่กังตาโตบ้างและมองไปที่เฉียวเฟิง เฉียวเฟิงเห็นพาลี่เขียนตัวเลข300,000เงินให้หลี่กังดู จึงหยุดแกล้งพาลี่แล้วพูดขึ้นว่า
ข้ามี300,000ทองต่างหาก
30,000 ทอง พาลี่ตะโกนดังลั่นเกี้ยวสวรรค์สั่ง ทำเอาเฉียวเฟิงรีบเอามือปิดปากนางแทบไม่ทัน ศิษย์พี่ท่านร่ำรวยเกินไปแล้วนะเจ้าคะ ถึงว่าท่านจัดหายาบำรุงพลัง ยาเสริมปราณให้พวกเรากินได้ไม่เคยขาด ที่แท้ท่านกับต้าไห่ทำอะไรกันแน่ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ